ไปที่นะคะสมาคมศิษย์เก่าเผยอิงค่ะจัดงานการแสดงคอนเสิร์ตเผยอิงสัมพันธ์เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปี และเป็นการก่อตั้งสมาคม โดยก็มีศิลปินและก็นักร้องที่มีชื่อเสียงจากประเทศไทยและประเทศจีนนะคะร่วมกันแสดงในคอนเสิร์ตครั้งนี้ซึ่งก็จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ
ในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของการก่อตั้งสมาคมศิษย์เก่าเผยอิง ได้เชิญศิลปินจากประเทศจีนและศิลปินไทยมาร่วมแสดงในคอนเสิร์ตเผยอิงสัมพันธ์ที่ทางสมาคมจัดขึ้นเพื่อต้องการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยและจีน ทั้งยังเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศให้แน่นแฟ้นขึ้น คอนเสิร์ตเผยอิงสัมพันธ์บรรเลงโดยวง Bangkok Symphony Orchestra หรือ บี เอส โอ อำนวยเพลงโดยเซียวเชาผู้อำนวยเพลงชาวจีนที่มีชื่อเสียง ร่วมด้วยสองศิลปินเดี่ยวจากประเทศจีน เฉินฟง กับการแสดงเอ้อหู และติงเซียเอ๋อแสดงกู่เจิง โดยบรรเลงบทเพลงจีนอมตะอาทิ Butterfly Lover Horse Racing รวมถึงนักร้องรับเชิญจางเฉาซี หลินอีผิง หลี่ไป และนักร้องคุณภาพชั้นนำจากประเทศไทย ธีรนัยณหนองคาย และสรันคุ้งบรรพตโดยนำเสนอบทเพลงจีนคลาสสิก บทเพลงจีนร่วมสมัย อาทิเพลงใจหน้าเหยาเตียนเตอตี้ฟาง และบทเพลงไทยอมตะ อาทิ ชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้ หงเหนือมังกรสำหรับคอนเสิร์ตเผยอิงสัมพันธ์จะจัดแสดงในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกาเป็นต้นไป ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เปิดจำหน่ายบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ราคา สามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพันสองร้อย สองพัน และ สามพัน บาท สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สมาคมศิษย์เก่าเผยอิง โทร ศูนย์ สอง สาม สอง หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หรือที่มูลนิธิวงดุริยางค์ซิมโฟนีกรุงเทพ โทร ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด แปด
ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราไปพักกันก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวเรื่องของวงการภาพยนตร์กันบ้าง
ค่ะ
จะเป็นเรื่องอะไรช่วงหน้าค่ะ